น้ำมันเนาะ
ขึ้นไปแล้วครับสามสหายหนึ่งครับ นี่สามสหายหนึ่ง นี่สายเอวเล็กๆทำให้หวาดเสียวแฟนชม โอ้ได้แล้วแล้วแล้ว โอ้ย เอาแล้ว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  โอ้ยล่ะแข่งเอวแต่ว่ามา เอาล่ะเอาล่ะเอาตัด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  โอ้โหปล่อยพลุออกมาตามครับ ไหล นิ่งๆแล้วครับเริ่มปล่อยลูกเล่น ก่อนเป็นระยะครับลูกนี้ออกมาพลุโอ้โหสามพันครับ ดีครับสามสหายหนึ่ง แกนที่สิบสองนะครับสำหรับกรรมการครับ ค่อนข้างไปไกลครับ ระยะการปล่อยลูกเล่น เรายังแสดงอย่างต่อเนื่องครับ ออกมาพลุใสเหมือนกันโอ้โหชุดนี้สวยครับแม่ ยังออกมา ยังมีเรื่อยๆครับยังไม่หมดครับทีมก๊อกสองแม่ ปิดฉากด้วย